ขอถามหน่อย เรื่องเรือน้อยลอยลำน้ำเจ้าพระยายามคืนค่ำมันลำไหน ไหนว่าจอดนิ่งสนิทชิดอู่ไง ไม่มีใครขับไปไหนที่ใดเลย แล้วลำไหนที่ไปโผล่โด่ตรงนั้น แล้วใครกันขับมันไปใหญ่อยู่เฉย ทำทีเป็นไม่รู้เห็นเล่นเฉยเมย ไม่เปิดเผยความจริงกลอกกลิ้งกัน ไม่มีแม้แต่มนุษย์สุดสงสัย เรือมันไปได้ยังไงไฉนนั่น จี พี เอส เปรตโชรา กล้าสาบานไหมว่าท่านไม่รู้เห็นหรือเป็นใจ จ๊ะทิงจา จ๊ะทิงจา กล้าไหมเอ่ย วัดหงส์เลย ยิ่งดีนะ ท่านว่าไหม ให้รู้แล้ว รู้โลด จอดหรือไป ธุระใด แถวคอนโด โถคุณคุณ คิดจะหลอกบอกความเท็จ เปรตยังรู้ มันยืนดูอยู่ท้ายวัด อัดยาฉุน ไปทำไม ไฉนหนอ จ๊ะพ่อคุณ ฮันนีมูน ใต้แสงจันทร์นั้นหรือไร ความเร็วเรือวิ่งฉิวแทบปลิวเหาะ ผียังเกาะเกี่ยวกระชับ จับไม่ไหว สองนาทีนี้เสร็จสรรพ กลับเร็วไว ไปรับใคร ส่งใครที่ไหนกัน โอ้ความเอ๋ย ความลับใหญ่ปิดไม่มิด ยิ่งอยากปิด คนยิ่งรู้ดูผกผัน ทั้งฟ้าดินสิ้นไร้ใจต่อกัน รอลงทัณฑ์พิพากษา พวกสารเลว